ครับหมูครับฝากอะไรถึงทีมเบอร์เรอร์มั้งครับ ไม่เห็นหน้าเลย
ก็ เออ อืม
เบอร์เรอร์เร็วถ่าย video ส่งให้เขาเออ
ฮะจริงเหรออ๋อ ก็ อันนี้ตอนนี้เรามากินกาแฟกันนะครับตาม
ที่จริงน้องหมูอยากเข้ากลุ่มด้วยนะครับ เพราะว่า
ตอนแต่พอดีตัวเล็กไปนิดนึงก็เลยไม่กล้าเข้ากลุ่มครับ
เล็กกว่าหมวยเล็กนิดนึง
เออ
ร้อยยี่สิบโล ครับ Mister Tony ครับ
อืม
What would you like to say with uh, to Berrer Club?
ดูเร lose some weight ไอ้อ้วน
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโดนต่อย
ไม่ได้เลย
How much you weight นะ
ไม่ให้เราพยายามเหรอเราพยายาม
อ่ะเราเราพยายามอะไร ครับโทนี่
lose weight เลยนี่ไงเอ่อศูนย์แคลอรี่ศูนย์แคลอรี่วานิลลาไอศครีมบลูเบอรี่
แพนเค้ก
low calorie pancake ออร์แกนิกไม่ใช่ของจริง
อ่าฮะ ออร์แกนิกเหรอ
เรา
ออร์แกนิก
มั่วมากเลย
อืมอันนี้เป็นครีมแต่ครีมไม่มีไม่มี
ไม่มีไขมัน
คอเลสเตอรอล
โอเค
อ่า
วิป
How much your weight now?
น่าเหรอโอ้จริงๆนะอาทิตย์ที่แล้วแปดสิบห้า
แปดสิบห้าโล
อาทิตย์นี้แปดสิบสาม
เลอ
อืมเดี๋ยวเมื่อคืนกินพิซซ่ากับพี่หมู
เออ เอาเจครับมีอะไรจะฝากถึงทีมเบอร์เรอร์มั้งครับเจ
แต่ว่าเบลเลอร์ครับต้องต้อง จริงๆเบลเลอร์ครับทุกคนอ้วน
ตัวดีอ่ะไม่ไม่เคยอ้วนหรอก
ดูปากกล้วยก่อนครับ
น้องก็เจ๋งครับ สมาชิกตัวเล็ก
แย่งวิปครีมดาโทนี่แล้วครับ
ยังไงเอาโทนี่เสื้อเสื้อ
รู้จักกันแล้วเนาะไม่ต้องแนะนำ สวัสดีครับ
เสื้อไม่ไม่กินด้วยอะ